บิ๊กตู่และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่มอบนโยบายและชื่นชมผลการดำเนินงานเชิงรุกของบัณฑิตแรงงานจังหวัดยะลา บิ๊กป้อม ลงพื้นที่มอบนโยบายและชื่นชมผลการดำเนินงานเชิงรุกของบัณฑิตแรงงานจังหวัดยะลา
มุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกล
พลโทสันติสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่สี่ชื่นชมการทำงานเชิงรุกของบัณฑิตแรงงานจังหวัดยะลา
การดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาคีในพื้นที่เพื่อมิติความมั่นคง
ร่วมกับหน่วยงานกอรมนและหน่วยงานกำลังในพื้นที่ ลงพื้นที่ร่วมกับกอรมนมอบถุงยางชีพให้แก่กลุ่มเปราะบาง
ให้งานมีเงินมาคุ้มค่ากัน ออกกฎหมายปกป้องคุ้มครองแรงงาน
ร่วมประชุมสภาสันติสุขเป็นเครือข่ายโฆษกชาวบ้าน
เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้อง
ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.
ได้รับมอบหมายสำรวจความต้องการแรงงานของสถานประกอบการในพื้นที่
สากล
สำรวจความต้องการของผู้ที่กลับจากประเทศมาเลเซียในพื้นที่ สำรวจความต้องการผู้มีความประสงค์กลับไปทำงานในประเทศโลกมุสลิมให้กับประชาชนในพื้นที่
บริการอยู่ที่ไหนก็พร้อมที่จะช่วย
ร่วมกับหน่วยงานปกครอง
แรงงาน
ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าส่วนราชการเพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน
จับมือกันรวมกันเป็น
บริการรับลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
พี่น้องรวมกันฟันฝ่า พัฒนาเศรษฐ
บริการทำบัตรประชาชนให้แก่กลุ่มเปราะบาง โครงการสำนึกทะเบียนอำเภอเคลื่อนที่ ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุข ร่วมเข้าประจำด่านตามมาตรการการเดินทางเข้ามาจังหวัดยะลาเพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า
ลงพื้นที่เคาะประตูบ้านรณรงค์เชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
มุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทย
ภารกิจบัณฑิตแรงงานเพื่อพี่น้องชาวยะลา การประสานให้บริการประชาชนในพื้นที่ โดยบัณฑิตแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กิจกรรมโครงการส่งเสริมอาชีพและจ้างงาน สร้างงานสร้างอาชีพให้ประชาชนในพื้นที่ โครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ เพื่อจ้างงานให้ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนด้านอาชีพ ให้มีรายได้เลี้ยงชีพเป็นการเบื้องต้น โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งกลุ่มอาชีพ ส่งเสริมอาชีพในชุมชนเพื่อเป็นการสร้างงานให้แก่แรงงานนอกระบบ โครงการสำนึกรักบ้านเกิดร่วมใจพัฒนาชุมชน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ร่วมกัน เกิดประโยชน์กับพื้นที่ชุมชนของตนเอง สนับสนุนการพัฒนาชุมชนและตนเองอย่างยั่งยืน โครงการศูนย์แรงงานอำเภอเคลื่อนที่ให้บริการด้วยรอยยิ้มสู่ชุมชน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงแรงงานในด้านการประชาสัมพันธ์ การมีส่วนร่วมเชื่อมความสัมพันธ์และก่อให้เกิดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ มีประโยชน์ต่อชุมชนในเชิงการพัฒนาสังคมชุมชนทุกมิติ โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งและสุขภาวะในการทำงานแก่แรงงานนอกระบบ เพื่อให้แรงงานนอกระบบ แรงงานคนพิการ และแรงงานสูงอายุได้รับการพัฒนาฝีมือ เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ สามารถนำไปประกอบอาชีพเป็นการชั่วคราวได้ ลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อสำรวจติดตามประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ความเข้าใจสถานประกอบการ ในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้แก่นายจ้างและสถานประกอบการ
ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้ได้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ
ให้คนไทยอยู่ดีพอเหมาะพอ
ในนามบัณฑิตแรงงานจังหวัดยะลา ขอขอบคุณกระทรวงแรงงานที่ได้จัดสรรตำแหน่งบัณฑิตแรงงานจังหวัดยะลา ทำให้พวกเราบัณฑิตแรงงานจังหวัดยะลามีงานทำมีอาชีพ อีกทั้งยังได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาในพื้นที่ชุมชน ซึ่งทำให้ชาวบ้านในชุมชนได้รับการพัฒนาทักษะฝีมือในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้เพื่อจุนเจือภาระในครอบครัว ชุมชนมีความเข้มแข็งและมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งนี้บัณฑิตแรงงานจังหวัดยะลา ขอความเมตตาจากท่านในการปรับตำแหน่งให้เป็นพนักงานราชการ เพื่อความก้าวหน้าและความมั่นคงในหน้าที่การงาน และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนต่อไป